เด็กปั๊มดีกว่า
โอ๊ต โอ๊ต เฮ้ยเงยหน้ากันหน่อยมองไม่เห็น
อันนั้นหมวกเล็กหรือหน้าแกใหญ่
มองไม่เห็นมืดเกินอ่ะ ใครมีไฟฉายว่าส่องเลย เฮ้ยไฟฉายไอ้แม็ก
stop แล้วดิ
ไม่อ่ะ จะเต็มอ่ะส่องไฟหน้า ส่องหน้านะ
ทำปากอย่างนั้นด้วยทำเมื่อกี้ เนี่ย
เอาไม้ส่องให้ดีดิเอาไม้ก่อน มึงส่องให้ดี
แบบก็เหมือนเมื่อก่อนแกเป็นหรือเปล่า
เออนี่อ่ะ
เดี๋ยวพัก แกกลับมาเป็น
เอาเลย แปะตา
มึงส่องตรงปากไงส่องตรงปากส่องตรงปากไงแล้ว
ตัวนี้ด้วย
ส่องตรงปาก ส่องตรงปาก ส่องปากไงแล้ว
เดี๋ยวน่าเกลียด
ด้านล่างด้วยด้านล่างด้านล่าง
เอาเดี๋ยวส่องปากก่อนส่องปากไว้
ทำเป็นภาพวายพี่ ทำภาพวาย
Number one number one นี่เกิดมาเพื่อสร้างสายันเลย ไปเลย